บ้านป่าพงไพร ห่างไกลจากถิ่นเจริญ มีเขาสูงเป็นเนินมีลำเพลินปลอบใจ ไม่มีแสงสี ไม่มีดนตรีก้องไกลมีแต่ลูกทุ่งสดใส และมีน้ำใจแห่งบุญ อยากชวนสาวงามนงรามที่ใจแสน ดี มาร่วมชีวีมามีประเพณีสร้างคุณ ชีวิตบ้านป่า
สวัสดีครับท่านผู้ชมเรามาพบกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผม Sombat Sreena ยังคงนำพาเอาเรื่องราวดีๆที่มีความหลากหลาย ในเรื่องของสาระความรู้ต่างๆมากมายมาฝากให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอยู่เช่นเคยโดยมีผม Sombat Sreena นะครับยังคงนำพาเรื่องราวแบบนี้มาให้ท่านได้รับทราบกันอยู่เป็นประจำอย่างบรรยากาศด้านหลังที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับนี่คือพระพุทธเจติยคีรีนะครับอยู่อยู่ที่วัดท่าขนุนอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจเพราะด้านบนนั้นจะมีองค์เจดีย์ที่บรรจุอัฐิของหลวงพ่อสายนะครับเขาเล่าว่าเป็นพระอาจารย์ของหลวงพ่ออุตตมะนะครับอยู่ด้านบนถ้าท่านผ่านมาที่กาญจนบุรีมาที่ทองผาภูมิก็สามารถที่จะมาแวะชมแล้วก็มากราบนมัสการอัฐิของหลวงพ่อสายกันได้ที่วัดท่าขนุนแห่งนี้นะครับส่วนวันนี้เรื่องราวสาระในรายการนั้นจะมีอะไรบ้างอยากให้ท่านผู้ชมได้เข้าไปติดตามชมในรายการกันนะครับ
ครอบครัวใครได้
คนผ่านทาง
มาเห็น ใจเยือกเย็นไม่กลัวมีแต่จะยิ้ม
นานาสาระ
จะหัวตื่นตัวติดตา
สนับสนุนโดยนายชาตรีศรียาภัย
มขออยู่ จนตายไม่ย้า
นายกสมาคม
ยที่ทำกิน
ผู้สื่อข่าวบันเทิงแห่งประเทศไทย
ขอตาย
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเจน่าพิพิธภักดีนะคะ ตำแหน่งก็คือหลานสะใภ้ของวังยะหริ่งนะคะ วังยะหริ่ง เดิมทีนะคะ ไม่ได้อยู่ตรงนี้นะคะ จะอยู่อีกที่หนึ่งบริเวณด้านหน้าของวัง แต่เนื่องจากสภาพตอนนั้นไม่อำนวยนะคะ ทายาทรุ่นที่สามหรือว่าที่เราเรียกที่เรายกให้ท่านเป็นทายาทรุ่นที่หนึ่งณปัจจุบันเพราะว่าท่านเป็นคนสร้างวังนี้ขึ้นมานะคะท่านมีชื่อว่าพระยาพิพิธเสนามัตยาธิบดีศรีสุรสงครามนะคะหรือว่าชื่อตามมุสลิมก็คือนิวกนะคะวังนี้ท่านสร้างโดยสมัยตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้านะคะเมื่อปีพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยสามสิบแปดรวมอายุวังหนึ่งร้อยยี่สิบปีนะคะสำหรับสถาปัตยกรรมของวังนะคะก็จะผสมผสานระหว่างมาลายูยุโรปและก็ชวานะคะซึ่งจะเห็นได้จากตัวรูปของของตัววังสภาพด้านในนะคะไม่ว่าจะเป็นประตูนะคะซึ่งเป็นประตูลายพรรณพฤกษานะคะแล้วก็ช่องลมบริเวณด้านบนของบ้านนะคะก็อันนี้ก็รับแนวคิดมาจากชวาแล้วก็มาลายูนะคะส่วนยุโรปนั้นก็คือบันไดทรงโค้งนะคะทั้งสองฝั่งของวังถ้าเรามาจากข้างด้านหน้าวังนะคะจะเห็นอันดับแรกเลยคือบันไดทั้งสองฝั่งนะคะแล้วก็จุดเด่นอีกจุดหนึ่งก็คือสวนหย่อมกลางบ้านนะคะสภาพตัววังก็จะมีด้วยกันสองชั้นนะคะสองชั้นรวมรวมห้องของลูกหลานเจ้าเมืองนะคะรวมรวมทั้งหมดยี่สิบห้องนะคะส่วนด้านบนก็จะใช้เป็นที่พักผ่อนนะคะ ส่วนข้างล่างจะเป็นห้องรับแขกนะคะแล้วก็ห้องทานข้าว นะคะแล้วก็สำหรับการเข้าชมวังนะคะเราจะเปิดให้ชม ในช่วงของวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะส่วนเสาร์อาทิตย์เราจะปิดทำการสำหรับเวลานั้นก็คือช่วงเวลาแปดโมงจนถึงสี่โมงเย็นค่ะสำหรับการเข้าชมวังนะคะการเข้าชมต้องมีกฎมีระเบียบเนื่องจากว่าเป็นบ้านเป็นวังที่มีเจ้าของนะคะ สำหรับท่านที่มาแล้วนะคะไม่ได้โทรแจ้งล่วงหน้าท่านก็สามารถชมได้แต่ชนแต่ชมบริเวณรอบนอกของวังนะคะส่วนการเข้าชมก็คือวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะเวลาทำการช่วงเวลาแปดโมงถึงสี่โมงเย็นนะคะช่วงในช่วงของวันเสาร์วันอาทิตย์เราจะปิดทำการค่ะ
ท่านผู้ชมครับเรื่องราวสาระที่ผ่านสายตาไปเมื่อสักครู่นี้ ท่านก็คงได้รับทราบในเรื่องราวสาระความรู้ในเรื่องราวหลากหลายที่เรานำเสนอ มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเช่นเคย บรรยากาศด้านหลังนะครับนี่คือสถานที่ที่เรียกว่าอุทยานศาสนาพระโพธิสัตว์กวนอิมอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแหล่งใหม่ที่น่าสนใจโดยสถานที่แห่งนี้ก็รวบรวมเอาศรัทธาเอาความรู้ในเรื่องพระพุทธศาสนาและองค์เจ้าแม่กวนอิมเอาไว้ด้วยกันนอกจากนี้ก็ยังมีองค์เจ้าแม่กวนอิมพันมือองค์ใหญ่นะครับที่สร้างด้วยไม้ทั้งองค์นะครับ เรียกว่าอลังการทีเดียว ท่านมีโอกาสก็อย่าลืมมาเที่ยวชมกันที่แห่งนี้นะครับส่วนวันนี้เรื่องราวสาระในรายการเรามาถึงช่วงท้ายเช่นเคยครับผม Sombat Sreena เห็นทีต้องร่ำลาไปก่อนเอาไว้คราวหน้าอย่าลืมกลับมาติดตามชมผม Sombat Sreena นะครับต้องกล่าวลากันแล้วคงต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
เป็นคนไทยงดงามพร้อมมีรอยยิ้มสยาม
สนับสนุนโดยชมรมนักข่าวท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
สมนา ม ชาวไทย
ติดต่อศูนย์ประสานงานข่าวโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม หนึ่ง ห้า ศูนย์ หนึ่ง เก้า
ความรักบ้านป่าไม่มีมารยาสาไทย มากด้วยน้ำใจ และมีเยื่อใยครอบครัวใครได้มาเห็นใจเยือกเย็นไม่กลัวมีแต่จะยิ้มจะหัวตื่นตัวติดตามขอ อยู่จนตายไม่ย้ายที่ทำกิน ขอตายคาถิ่น บนแผ่นดิน ลือนาม ชาตินี้ภูมิใจ เกิดเป็นคนไทยงดงามพร้อมมีรอยยิ้มสยามสมนาม ชาวไทย